สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทางช่อง YouTube นะครับผม สวัสดีสมาชิกฟุตบอล มหาสนุกทุกท่านด้วยนะครับ เชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะเข้ามารับฟังกันนะครับผมอย่างที่ผมได้ บอกไว้ว่า ต้องนานแล้วนะ ก็ได้บอกไว้ตั้งนานแล้วว่าวันหนึ่งเราจะมาทำ EP พิเศษ EP นี้ เป็น EP ที่จะพูดถึงการย้ำฟุตบอล ในกรณีที่ครึ่งแรกมีประตูไปแล้ว1ประตูนะครับผม มันค่อนข้างที่จะได้ผลนะ จากการเก็บสถิติร่วมกันกับ พี่จอนมาประมาณ เป็นเดือนนะ นานแล้วพี่จอนแกเก็บมานานแล้วแต่ผมก็เริ่มมาดูกับแกก็อยู่ประมาณ เดือน ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม2565นะครับนี่ก็ถือว่าได้เลิกเปิดตัวกันแล้วนะครับผมสำหรับ EP พิเศษที่มีชื่อว่าจอห์นวิท ไม่ใช่จอห์นวิกนะฮะเป็นจอห์นวิทเรียบเรียงและแปลโดย กรวิทนะครับผม ก่อนอื่นต้องถามว่าเอ๊ะทำไมถึงใช้ชื่อว่าจอห์นวิทนะครับตอนแรกก็จะใช้จอห์นอย่างเดียวนะฮะพี่จอห์นก็บอกว่า เขาก็ได้ความรู้มาจากพี่วิทย์อีกทีหนึ่ง ผมก็เลยบอกว่างั้นโอเคงั้นเป็นจอห์นวิทไปแล้วกันนะครับผม <laughs> เป็นอย่างรูปภาพนะเรียบเรียงโดยกรวิทย์เทคนิคย้ำหลังบอลมีสกอร์แล้วนะครับผม บอลมีสกอร์แล้วเนี่ยปกติเราจะไม่เล่นกันแล้วนะ เพราะว่ามันเสี่ยงแต่นี้ จะเป็นการเก็บข้อมูลสถิติที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่า มันมีประตู ไม่ต่ำกว่า 90% ซึ่งนั่นหมายความว่า เรามีโอกาสที่จะได้เงินจากการลงทุนในการ ย้ำฟุตบอลที่มีประตูแล้วแต่จะเป็นการรออย่างใจเย็นนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาภาพมาประกอบนะฮะ เดี๋ยวจะหาภาพมาประกอบภาพที่จะลงมาเนี่ยคือในครึ่งแรกเนี่ย บอลต่อนะผมชอบเป็นประมาณนี้นะเป็นบอลต่อโดนนำนะครับจากสถิติที่เก็บมาเป็นบอลต่อโดนนำแล้วมีราคาพูเสมอในตอนพักครึ่ง พูเสมอใครดูไม่เป็นก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูตรงนั้นนะครับ พูเสมอ ประมาณไม่เกิน3หรือ3ต้นๆนะครับผมและ ครึ่งหลัง สูงเต็มเวลาสูงเต็มเวลาครึ่งหลังจะต้องเปิดประมาณ2ลูกควบลูกครึ่ง2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งควบ3พูเสมอเต็มเวลาตอนพักครึ่ง อยู่ที่ประมาณไม่เกิน3อันนี้เป็นเทคนิคที่เรียกว่า นำมาลงทุนได้จริงๆนะฮะ ลงทุนที่เท่าไหร่ ลงทุนที่ 2 ลูกลงมานะครับ น้ำก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน บางคนก็จะรอ 80 -5 -10 แล้วแต่เลยตามสะดวก หรือบางคนจะรอ 1.75 ก็ตามสะดวก หรือบางคนบอกว่าผมไม่เร่งไม่รีบผมรอ 1.5 ก็โอ้โหได้หมดเลยนะครับ แต่อย่าไปที่เกิน 2 ลูกก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่ว่ามันจะยิงตีเสมอ ช่วงท้ายเกมช่วงทดเจ็บเนี่ยโอ้โหประจำจริงๆนะครับผม เรียกได้ว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ย เกือบประมาณสัก 20 กว่าคู่แล้ว มานะมาแทบจะครบเลยนะ ผมก็ลงทุนอยู่พี่จอนก็ส่งซิกมาตลอด สกิดมาผมก็ไปสกิดมาผมก็ไปบางทีโลภหน่อยก็อดแดกไปนะครับ ไปดีบางทีไปรอน้ำ-5มันยิงตอนน้ำ75 80อะไรเงี้ย2ลูกขาว2ลูก-5ก็ไปได้นะไปเบาๆได้ ถ้าอยากจะให้มันได้กำไรหน่อยก็รอ 1.75 น้ำ80ขึ้นไปนะครับผมกำลังสวยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบในเรื่องของราคาน้ำนะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะการันตีการมีประตูที่2เราก็ต้องไปดูสถิติมันว่ามันดีไหมแต่ส่วนมากผมมองแล้วมันก็โอเคนะ ในเรื่องของ ราคาเนี้ยราคาพูเสมอตอนพักครึ่งประมาณไม่เกิน3หรือว่า3ต้นๆเนี่ย พี่จอนนำสิ่งที่พี่วิทย์บอก มาทดลองใช้แล้วมันได้ผล เราก็เลยมารอลงทุนกันตอนที่แบบนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับผมสำหรับนอกเหนือจากแนวทางการลงทุนสูงแรกนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวผมจะลงภาพประกอบไปในระหว่างที่ผมพูดด้วยนะฮะคือไอ้ที่ผมเอามาลงภาพมาลงเนี่ยก็คือจะเป็นภาพที่ เราวิเคราะห์กันก่อนที่จะมีประตูในครึ่งหลังแล้วมันก็มี2ประตูขึ้นไปบางคู่ก็3แต่ ถ้าถามผมเหมาะสมที่จะลงทุนอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดลงทุนที่ 2.0 1.75 1.5 ขอแค่3ราคานี้นะครับ 2.25 ไม่จำเป็นอย่าไป ไม่ไปเลยดีกว่า อันนั้นมันหมายถึงความโลภของตัวเราแล้วถ้าเราไปแสดงว่าเราโลภ โลภแล้วเกิดอะไรโลภมากลาภหายโลภมากก็เสี่ยงมากแค่นั้นเอง ถามว่ามันมีโอกาสที่ยิง3ไหมผมไม่มองอย่างนั้นนะ ไอ้เทคนิคเนี้ยผมมองว่าเฮ้ย ทั้งเกมเนี่ยกูขอแค่มึงยิงอีกแค่ประตูเดียวเนี่ยก็พอแล้วพอใจแล้ว คือมันจะอาจจะไม่ได้จบที่เสมอ 1-1 เสมอไปมันอาจจะเป็น 0-2 ซ้ำเข้าอีกดอกหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะลงทุนอย่างไรในเรื่องของการย้ำฟุตบอลที่มีประตูไปแล้วในครึ่งแรกให้ปลอดภัย เทคนิคแรกๆเลยอันดับหนึ่งเลยนะครับอันดับหนึ่งก่อนฟังให้ดี <coughs> ฟุตบอล รองเป็นทีมที่นำครับ แล้วก็พักครึ่งจะมีราคาพูเสมอประมาณ ไม่เกิน3หรือ3ต้นๆนะครับแล้วก็จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ประมาณ2ลูก ควบ2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งควบ3ประมาณนี้ขอแค่3ราคานี้แต่เราจะลงทุนที่ราคา2ลูกลงมา 2.0 1.75 1.5 หวังว่าคงจะเข้าใจ 2.0 คือ2ลูก 1.75 ก็คือลูกครึ่งควบ2 1.5 ก็คือลูกครึ่ง เราไปกันแค่3ราคานี้เราจะไม่ไปกันที่ 2.25 หรือ 2.5 หรือ 2.5 มันเสี่ยงเกินไปเพราะว่า ทีมบอลต่อจะเปิดเกมรุกใส่และอาจจะทำประตูตีเสมอได้หรือไม่ก็โดนซ้ำเข้าไปอีก เทคนิคมันมีอยู่ประมาณนี้ในสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะพูดก็คือการอ่านราคาพูนะครับถ้าเราอยากจะได้ความชัวร์เราไปเปิดดูกราฟการโจมตีว่ามันเอาแค่ไหนนะครับผม แต่ไอแบบว่าหลังเปิดมา2ลูกเนี่ยอันนี้มันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ มันเสี่ยงไปหน่อย ถ้าชัวร์ๆที่สังเกตและจับราคามาได้เนี่ยมันจะเปิดประมาณ2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่งบางตัวก็อาจจะไป2ครึ่งควบ3แต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปราคา2ลูกครึ่ง2ครึ่งควบ3หรือว่า2ลูกควบเราไปที่2ลูกลงมาค่อยๆวางค่อยๆไล่3สเต็ปหรือจะรอ 1.75 สักไม้หนึ่งหรือจะไป แบบปล่อยผ่านแล้วไปรอ 1.5 เลยก็ได้นะครับผม เอามาฝากไว้นะครับ เป็นอีกแนวทางการลงทุนหนึ่งซึ่งเฮ้ย เราไปทดลองกันมาแล้ว แล้วมันได้ผล ไม่ใช่ว่าเรามาพูดแล้วเราไม่ไปอันนี้ หลังไมค์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น น้องเจนะครับพี่วิทย์ พี่ธนัทพี่หนิงผมเนี่ย 5-6 คนเนี่ย เราทดลองกันมาแล้ว สำหรับบางท่านที่ ไม่ชอบลงทุนฟุตบอลสูงแลกย้ำหลังอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่โอเคใช้ได้เลยนะครับ บอลต่อโดนนำ พักครึ่งพูเสมอ เต็มเวลาหลังที่พักครึ่งแล้ว ไม่เกิน3หรือ3ต้นๆ ตามนี้นะครับผม ลองนำไปทดลองกันดูก่อนก็ได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมกับ EP พิเศษนี้ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ Limited Edition ของน่ารักน่ารักประจำกลุ่มนะครับ ก็ยังสั่งได้นะฮะก็ยังมีเหลืออยู่นะครับผมนะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายนี้ขอฝาก เว็บไซต์ดีๆเอาไว้ใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหวยไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะครับแต่ไม่แนะนำให้ไปเล่นการพนันออนไลน์นะครับ ฝากครั้งแรก100 บาทครั้งต่อไป10 บาทนะครับลงทุนก็ step 2 step 2ก็ได้ฮะ2ตัว10 บาทก็ได้นะครับขั้นต่ำบอลเต็งก็ตัวละ10 บาทนะครับผมฝากไวถอนไวนะครับผมไม่ต้องแจ้งแอดมินไม่ต้องแจ้งสลิปนะครับฝากอัตโนมัติถอนอัตโนมัตินะครับผมถอนขั้นต่ำ100 บาทเท่านั้น ฝากทุกครั้งไม่ต้องทำยอด turn นะครับผมฝากแล้วไม่เล่นก็ถอนออกมาใช้ได้ฝากเอาเงินเข้าไปหลบเมียก็ยังทำได้นะครับผม ก็ไว้ใจได้ครับมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ก็นี่นะครับ ID Line นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับผมนะฮะ มั่นใจได้แน่นอนเพราะว่าผมดูแลอยู่นะครับสมาชิกใช้กันเป็นหมื่นคนนะฮะ หมายถึงว่ารวมเป็นหมื่นคนนะฮะแต่สำหรับของผมส่วนของผมอยู่ประมาณ400กว่าคนนะครับผม ก็ขอฝากไว้ใน ง่ามใจของทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับท่านใดที่ต้องการเว็บไซต์ที่ทันสมัยไฮเทครวดเร็วไว้ใจได้นะครับผมและที่สำคัญไม่ต้องทำยอด turn นะครับ เรียนเชิญครับทักมาได้ตาม ID ที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวัสดีครับ